สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับศิลานี by Tarot อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีข้อความดีๆให้กับศิลานีมาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้นะ เราก็มาเจอกันกับ การเล่น Pick a Card อีกครั้งนะคะ แต่ก็อยากจะขอฝากเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเราลิขิตเองได้นะไพ่ได้แค่ guideline สุดท้ายแล้วเราจะเลือกแบบไหนทำอย่างไร ขอให้ถามใจตัวเองให้ชัดเจนนะคะ โอเคนะ วันนี้เราจะมาเล่นกันในหัวข้อที่ว่า เราคือคนที่ใช่สำหรับเขาไหม เป็นหัวข้อที่ค่อนข้าง sensitive จริงๆนะ แต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆลอง เลือกลอง ทายดูนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อย่าคิดมากนะคะ ทำใจสบายๆเลือกไพ่กันนะคะ โอเค เรามี2กองนะ กองที่1เป็นจดหมายที่มีหัวใจมาจากข้างในเลยนะคะ อยากจะสื่ออะไรถึงเรานะ กองที่2นะคะ หัวใจออกมาแล้ว โอเคค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ทำใจสบายๆนะ ก็เพื่อความ บันเทิงแล้วก็บรรเทาบางสิ่งบางอย่างที่มันยังค้างคาอยู่ในใจเราแค่นั้นเองนะคะ อย่าคิดอะไรมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะ จดหมาย พร้อมความรักหัวใจที่มีมานะคะ มาดูซิเป็นอย่างไร The Sun ค่ะ The Emperor นะคะ Seven of Pentacles นะคะ Nine of Cups นะคะ Six of Pentacles นะคะ โอเคนะ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่มาเล่นในหัวข้อนี้นะ จะต้องมีคู่กรณีนะคะ มีคนที่คุย มีคนที่ติดต่อสื่อสาร หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาและห่างหายกันไป เรามาลองดูซิว่าเราเลือกไพ่แต่ละกองแล้วไพ่ไกด์ไลน์ว่ายังไง สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกนะ ซองจดหมายพร้อมหัวใจการ์ดมานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะ จริงๆถามว่า ดีไหมเพื่อนๆอาจจะมีความรักความสัมพันธ์กับคนที่มีอายุต่างจากเราค่อนข้างมาก มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุและผล นะคะ มีการใช้ ความคิด ใช้เหตุผลมากกว่า ใช้อารมณ์ความรู้สึก นะ แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีความ เด่นในวงสังคมของเขา ใครๆก็รู้จักอ่ะ อาจจะค่อนข้างถึงขั้น popular ได้ นะคะ มีคนเป็น หรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอะ ไฟแรง ร้อนแรง อะไรอย่างนี้ได้เลยนะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร นะ หมั่นเก็บหมั่นสร้างนะคะ ใช้เงินเป็นอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ กับผู้คนรอบข้าง นะคะ เป็นคนค่อนข้างที่พราวพอสมควร แล้วตัวเขาเองเขาก็รู้ด้วยนะ ว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีการช่วยเหลือ ชอบช่วยเหลือ ใจบุญสุนทานอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะพูดคุยหารือเขาได้นะคะ หรือ อาจจะเป็นคนต่างชาติได้นะ คนที่มีความรับผิดชอบ คนที่มีบทบาทหน้าที่ในการทำงานค่อนข้างมาก มีผู้ใต้บังคับบัญชา หรืออาจจะมีลูกน้อง หรือถ้าเป็นข้าราชการก็จะมีผู้ใต้บังคับบัญชาค่อนข้าง หลายๆขั้นลงมาอะไรแบบนี้จ้ะ แล้วยังไงต่อคะ The Fool ค่ะ Two of Wands นะคะ แน่นอนชัดเจนออกมาว่าเป็นคนทางไกลนะ The Magician นะคะ Seven of Cups ออกมา พร้อมขยาย Queen of Wands โอเค แล้วยังไงต่อใช่ไหมคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ชอบความเสี่ยง ชอบเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยทำ อาจจะมีการเดินทาง หรือ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ก็เป็นไปได้ รักการเดินทางก็เป็นไปได้นะคะ Two of Wands ออกมาขยาย The Emperor เป็นคนทางไกลค่ะ มองเพื่อนๆของเราเนี่ยอยู่ไกลๆ แล้วก็คิดตริตรองด้วยว่าอะไรที่เราได้ทำได้สร้างได้อะไรไปแล้ว เราควรจะไปต่อยังไงแบบไหนเนาะ แล้วก็ The Magician เป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีเขาเรียกอะไรอะมีทั้ง EQ และ IQ ที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เดาอะไรได้ยากมากกับเขานะ ถ้ามองอีกมุมนึงก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่ามีช่องว่าง มีพื้นที่ของตัวเองค่อนข้าง พอสมควรอะคนจะเข้าถึงเขาค่อนข้างยาก นอกจากว่าเขาจะอนุญาตอะไรแบบนี้ค่ะ เดาอารมณ์ เดาทิศเดาทางเขาไม่ค่อยถูกนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เก่ง นะคะ เป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาหรือถ้าเขาตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างแล้ว สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำได้เลยนั่นคือ ผลสำเร็จ เขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆนะคะ Seven of Cups มาขยาย Knight of Cups จริง เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีช้อย มีคนเข้าหา มีตัวเลือก มี โอกาสเลือกนะ คนคนนี้นะคะ Queen of Wands ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ชัดเจน มีเหตุผลทำงานเก่ง เป็นคนมีไฟในการทำงานนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงอะ ถ้าในเรื่องของการทำงานแล้วเนี่ย เขามี passion ในการทำงานค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้ของเพื่อนๆนะคะ ค่อนข้างจะให้เวลากับการทำงานค่อนข้างมาก นะคะ แล้วยังไงเขาเราอะใช่คนที่เขา ต้องการไหม Nine of ขอโทษค่ะ King of Pentacle นะคะ Knight of Pentacle ค่ะ Five of Cup นะคะ Queen of Cup นะคะ Six of Cup โอเค นะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยของเพื่อนๆกับเขานะ มันอาจจะเคยมีการ จบ มีการหันหลัง มีการห่างหายกันไปนะคะ แต่การห่างหายในครั้งนี้นะ เขายังคงเก็บ ยังถือ ยังคงยึดมั่นในตัวเพื่อนๆอยู่ หมายถึงว่าความรู้สึกนั้นมันยังคงอยู่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่มันทำให้ถ้วยอะล้มลงไป หรือว่าความรักความสัมพันธ์มันได้จบ มันได้จากกันไปแล้วเนี่ยนะคะ Queen of Cup มาพร้อมกับ Six of Cup แน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาไม่สามารถลืมเพื่อนๆได้เลยนะ มีโอกาส ที่จะหวนกลับคืนมา มอบความรักความรู้สึกกันอีก มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เริ่มต้นนะคะ แต่การที่เราสักคนใครสักคนหนึ่งจากไปแล้ว แล้วเขาเลือกที่จะกลับมานั่นแสดงว่ามันมีทรายอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขารู้ว่าเขาไม่สามารถปล่อยคนคนนี้ได้นะ คนคนนี้ของเพื่อนๆอาจจะมีช่องว่างระหว่างวัยก็ได้ นะ มี The Emperor ขึ้นมี Six of Cups ก็คือมีความต่างของอายุ นะคะ เพื่อนๆอาจจะมีอายุมากกว่าเขา หรือเขาอาจจะมีอายุมากกว่าเพื่อนๆ แบบนี้ได้นะ เป็นคนเก่า เป็นคนที่เคยคุยอ่ะ คนที่เคยหันหลังให้กันอ่ะ แล้วเขา ก็อยากจะกลับมามอบความรู้สึกดีๆ มอบถ้วย มอบดอกไม้ให้เพื่อนๆ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่1ถามว่าเขาใช่ไหม เอ้ย เราใช่ไหม ขอโทษนะคะ เราใช่ สำหรับเขาไหม ตอบได้เลยว่า ใช่ เพราะอะไร ขนาดมีการทะเลาะเบาะแว้งห่างหายกันไปแล้ว แสดงว่าช่วงเวลาที่หายไปเนี่ย เขาได้คิด เขาได้ตีตองแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เขาอยากจะทำต่อไปนะคะ อ่ะ มาดูกัน Worth waiting for ค่ะ มันสมควรที่จะได้รอ ต้องรอ มันสมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุ้มค่ามากที่ รอเธออะไรอย่างเงี้ย Religion Factor ค่ะ มันมีความต่างกันอยู่ในนั้นนะ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตหรืออะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนทางไกล คนห่างไกล คนต่างประเทศได้ค่ะ แล้วก็ retreat นะ มันเป็นช่วงระยะเวลาช่วงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาเพื่อที่จะมาเยียวยามา สานสัมพันธ์กันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1 และสุดท้ายนะคะ ไพ่ Oracle บอกว่า talk about your feeling ค่ะ ก็ การ บางทีนะ ไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้น หรือยังไม่เกิดขึ้น เพื่อนๆคุยกับตัวเองให้มากๆนะคะ ถามความรู้สึกตัวเองให้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์แบบไหนและอย่างไร นะ ถ้าเกิดมันมีโอกาสได้กลับมากันจริงๆ คนคนนี้มันยังจะตอบโจทย์เพื่อนๆอยู่ไหม มันยังใช่ เรายังสามารถเดินต่อไปกับเขาได้หรือเปล่า ถามความรู้สึกตัวเองให้ชัดเจน แล้วก็ขอบอกไปด้วยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มันคุ้มค่าที่จะรอ หากมันมีการต้องหยุดต้องจบต้องจากต้องอะไรก็ช่าง มันจะมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีก และคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาหรือเปล่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาค่ะ โอเค ขอเก็บไพ่ของกองที่1ก่อนนะคะ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ดีใจด้วยนะ โอเค กลับมาแล้วก็มาสร้างตำนานรักที่ ดีมีความสุขด้วยกันนะคะ ต่อไปนะเพื่อนๆ จดหมายฉบับนี้จะบอกว่าอย่างไรนะคะ มาดูกัน Oh my god Eight of Swords 8ดาบนะคะ Page of Wands Nine of Swords Ten of Wands King of Pentacles โอเคค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ มันอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการอึดอัดใจ ความเครียด หนักหน่วง มันยังทำอะไรไม่ได้ แต่มันยังมีใครสักคนหนึ่งนะ ยังคงมอง แล้วก็ยังคงคิดที่อยากจะเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีความชัดเจนในความรู้สึก มีความชัดเจนในสิ่งที่อยากจะทำ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะ ทำอะไรช้า เขาคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมี เขาเรียกอะไรอะ อีโก้ มีความคิดเป็นของตัวเอง มีแนวความคิดเป็นของตัวเอง ชัดเจนในตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีอีโก้ในตัวเขานั่นแหละ ทำอะไรอาจจะช้า ถึงช้ามาก สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ แล้วยังไงต่อจ้า King of Cup ค่ะ Page of Swords โอ้ มันมีความดื้อรั้นกันอยู่ในนั้นเนาะ Knight of Cup ค่ะ Wheel of Fortune and The Empress ค่ะ โอเคนะ ความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อไปใช่ปะมันก็จะมีการตัดสินใจหรือใครคนใดคนหนึ่งตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่า ฉันอยากจะกลับมามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับ คนคนนี้ คนที่จักรวาลเหวี่ยงมาให้ฉัน คนที่เป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ คนที่พร้อม คนที่สามารถดูแล ใส่ใจ มีความอ่อนโยน มีความเป็นแม่ มีความ พรั่งพร้อมไปซะทุกอย่าง ซึ่งลืมไม่ได้นะ แล้วเขาเองก็ค่อนข้างที่จะ มีความรู้สึกมากกับคุณนะคะ หมายถึงว่า deep อะความรู้สึกมันค่อนข้างลึกซึ้งกัน นะ แล้วเขาก็เป็นคนที่จริงๆแล้วอาจจะเป็นคนสองบุคลิกนะ ดูอาจจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่แต่บางมุมก็จะมีความน่ารัก กุ๊กกิ๊กเซนซิทีฟในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วไงต่อจ๊ะ Strength Two of Cups The Hierophant Justice Four of Wands โอเค ไพ่ออกมาถือว่าชัดเจนตอกย้ำกันมากเลยว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มันต้องใช้ความ อดทนกันพอสมควรแหละ มันต้องเจอปัญหา มันต้องผ่านอุปสรรคกันค่อนข้างหนักหน่วงเนาะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ มีความอ่อนโยน มีความเข้มแข็งในตัวเอง เป็นผู้หญิงที่สามารถดูแลชัดเจน เขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้หญิงเก่งอะสามารถเอาอยู่อะค่ะ เอาอยู่ในปัญหานี้นะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ กลับมานะ กลับมาในรูปแบบที่ดีมากๆเลย มันเป็นความรักที่มีความยุติธรรม มีความถูกต้อง มีความชัดเจน ไม่มีใครได้ ไม่มีใครเสีย แต่เราทั้งสองคนจะส่งเสริมกันและกันนะคะ เป็นความรักที่สุขสมบูรณ์จริงๆ มี Two of Cups ออกมา มี Four of Cups ออกมา เอ้ย มี Four of Wands ออกมา ไม่ต้องปฏิเสธกันเลยว่า ความรักในครั้งนี้มั่นคงยืนยงชัดเจน แน่ๆ และคำตอบของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2ว่าเราคือคนที่ใช่สำหรับเขาไหม ตอบได้เลยนะคะว่าใช่สิทำไมจะไม่ใช่ เจออะไรกันมาตั้งเยอะแล้ว แต่สุดท้ายแล้วความรู้สึกความ คิดห้วงคำนึงหรือหัวใจดวงนี้มันยังชัดเจนอยู่ที่คุณนะคะ โอ้โห ดีใจด้วยนะคะ และยังไงต่อจ๊ะ Unrequited Love นะคะ Wedding นะคะ Playfulness นะคะโอเค ช่วงแรกนะคะ มันอาจจะต้องมีอะไรในการที่ ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีการหยุดบ้าง ชะงักบ้างนะ แต่เมื่อเวลาอะไรก็ตามที่มันลงตัวแล้ว คุณสองคนความรู้สึกความ ชัดเจนในหัวใจเกิดขึ้นแล้วอะว่ามันใช่อะค่ะ มันมีโอกาสเลยนะที่จะมีการได้แต่งงาน มี commitment มีการขยับเลเวลนะคะ และความสุขความ ยอก การเล่นมีความสุขการได้ใช้ชีวิตร่วมใช้เวลาร่วมกันเนี่ย มันจะทำให้คุณอะได้กลับมา มีความชุ่มชื่นหัวใจเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอาจจะ 14 ครั้งก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ โอเคนะ แล้วเขาก็บอกว่า you know in this morning ขอให้คุณนะคะในทุกๆเช้าที่คุณตื่นมานะ ก็ขอให้คุณรู้ว่าในเช้านี้มันมีสิ่งดีๆ รอคอยคุณอยู่เสมอนะคะ โหยฟินมากสองกองเป็นอะไรที่ สุขสดชื่น โอเคนะคะศิลานีขอเก็บไพ่ก่อน และอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า การเดินทางของความรัก ไม่มีอะไรราบรื่นเลยเนาะ แต่ไม่ว่าเราจะเจออะไรมานะคะ เมื่อไรก็ตามที่หัวใจสองดวงมันได้ชัดเจนในความรักความรู้สึกกับคนคนหนึ่งแล้ว มันปฏิเสธไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องเป็นคนคนนี้ มันโชคดีที่สุดเลยจริงๆนะ แล้วมันก็คุ้มค่ากับการที่เราจะฟันฝ่าหรือว่าเราจะต่อสู้ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็ฟินกันไปตาม อารมณ์ได้เลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอให้เจอความรักที่ดี คนรักที่ใช่สำหรับเรานะ โอเคสำหรับวันนี้ศิลานีต้องขออนุญาตลาก่อน และกลับมาพบกันใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย